รถชนตัว ลูกชิ้นยังมีอยู่ลูกชิ้น
ยังไม่ได้จ่ายตังค์ เออเนี่ยเดี๋ยวแบ่งกัน
ไม่ใช่ไส้กรอกก็น่ากินจังเลยอ่ะ
ใครสั่ง
โค้ก
แม่ถ่ายรูปแล้วไปเอาน้ำ
น้ำใคร ได้แล้วโค้กได้แล้วจ้า
ใครใคร
มาเลยจ้ามาเลยจ้าโค้กโค้กเย็นๆจะมาอุดหนุนหน่อยเร็ว
โค้กใครเมื่อกี้ใครสั่งโค้กเอาไปไปเอาเลยไปเอา แม่แม่ของเรานะคะ นานๆได้เจอตัวจริงพ่อเสรีนะคะ
ขอบคุณแฟนคลับไรอันด้วยครับวันนี้
พ่อชอบมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าไม่ได้เจตนาจะเอา
ขอบคุณแฟนคลับไรอันด้วยนะฮะวันนี้แวะมาที่ร้านพี่เสรีด้วยนะฮะ ก็ฝากผลงานเพลงไปด้วยนะครับพี่เสรี เอาแม่ครับแม่ถ่ายจ้า ถ่ายรูปให้แม่หน่อยโอเคจ้า แม่แม่กล้องไหน
ย่ามาเอาของมาที่มวยไหม
โอเคจ้า
เอาของมา
ถ่ายรูปได้นะจ๊ะอุดหนุนน้ำด้วยนะ เอาแม่ไปแม่แม่ไปแม่
ย่าย่า ย่านี่
ย่ากล้องนี้เลยเดี๋ยวโอนนะ
ถ่ายแล้วเนี่ยใบ
เอาก็ถ่ายก่อน
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ โอเค เอาไปเข้าไปเข้าไปอันนี้กล้องเขากล้องเขาโอเค หนึ่งสองสาม
คนนี้ได้ถ่ายแล้ว
โอเคจ้า
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ